มาถึงช่วงของข่าวดีครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่5ข้อที่17ถึงข้อที่30วันนี้ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสตอบพวกชาวยิวว่า พระบิดาของเราทรงทำงานอยู่เสมอ เราก็ทำงานด้วยเช่นกัน เพราะคำยืนยันนี้ ชาวยิวจึงยิ่งพยายามจะฆ่าพระองค์ให้ได้ พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พระบุตรไม่สามารถทำสิ่งใดได้ตามใจตนเองแต่ทำเฉพาะสิ่งที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำเท่านั้น เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำ พระบุตรก็ย่อมกระทำเช่นเดียวกัน เพราะพระบิดาทรงรักพระบุตร และทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่ทรงกระทำและจะทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก เพื่อให้ท่านทั้งหลายรู้สึกพิศวง พระบิดาทรงทำให้ผู้ตายกลับคืนชีพและประทานชีวิตให้ฉันใด พระบุตรก็ประทานชีวิตให้ แก่ผู้ที่พอพระทัยฉันนั้น เพราะพระบิดาไม่ทรงพิพากษาผู้ใด แต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นให้แก่พระบุตร เพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตร ดังที่เขาถวายพระเกียรติแด่พระบิดา ผู้ที่ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตร ก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงส่งพระบุตรมา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่ฟังพระวาจาของเรา และมีความเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาก็ย่อมมีชีวิตนิรันดร และไม่ต้องถูกพิพากษา แต่เขาได้ผ่านจากความตายเข้าสู่ชีวิตแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เวลานั้นกำลังจะมาถึง และขณะนี้ก็กำลังเริ่มแล้ว เมื่อผู้ตายจะได้ยินพระสุรเสียงของพระบุตรของพระเจ้า และผู้ที่ได้ยินแล้วจะมีชีวิต เพราะ พระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองฉันใด พระองค์ก็ประทานให้พระบุตรมีชีวิตในตนฉันนั้น พระบิดาได้ประทานให้พระบุตรมีอำนาจพิพากษา เพราะ พระบุตรทรงเป็นบุตรแห่งมนุษย์ เราไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจของเรา เราได้ยินมาอย่างไร เราก็พิพากษาอย่างนั้น และคำพิพากษาของเราก็ถูกต้อง เพราะ เรามิได้แสวงหาที่จะทำตามใจของเรา แต่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ ทำให้เราทราบว่า ผู้นำทางศาสนาในยุคนั้นหรือผู้นำชาวยิวในยุคนั้นได้เห็นพระเยซูเจ้าทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะในการรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายจากโรคและได้เห็นพระองค์กระทำการที่พวกเขาบอกว่าขัดต่อบทบัญญัติ แต่พวกเขาโยนเรื่องการอัศจรรย์ทิ้งไป เพ่งความสนใจไปที่การขัดต่อบทบัญญัติ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขา ถือว่าบทบัญญัติสำคัญกว่าการทำอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้า และคุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพร้อมที่จะกระทำสิ่งสำคัญยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา แต่เราสามารถปิดกั้นในการอัศจรรย์ของพระองค์โดยเฉพาะด้านความคิดอันแคบๆของเรา เกี่ยวกับวิธี ที่พระเจ้าทรงกระทำกิจการของพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าพระบิดาของเราทรงกระทำกิจการของพระองค์เสมอ นั่นก็เท่ากับว่าพระองค์ตรัสว่าโลกจะเป็นอย่างไรถ้าพระเจ้า หยุด งานทุกอย่างของพระองค์ในวันสะบาโต ธรรมชาติคงจะสับสนวุ่นวายและความบาปก็คงจะท่วมโลก วันนี้พระเยซูเจ้ากำลังตรัสอธิบายว่า เมื่อมีโอกาสทำดี หรือทำงานของพระเจ้าเรา ควรฉวยโอกาสทำงานนั้นแม้จะเป็นวันสะบาโต คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าพระองค์อยู่ฝ่ายพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ส่วนวันนี้ชาวฟาริสีเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาของพวกเขาด้วย แต่พวกเขาตระหนักดีว่าพระเยซูเจ้ากล่าวอ้างถึงโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้น ไม่เหมือนใคร ดังนั้นชาวฟาริสีจึงมีทางเลือกอยู่สองทางในวันนี้ ทางที่หนึ่งก็คือเลือกที่จะเชื่อพระเยซูเจ้า ทางที่สองก็คือเลือกที่จะกล่าวโทษว่าพระองค์หมิ่นประมาทพระเจ้าและพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกทางที่สองนี้ พระเยซูเจ้าดำรงชีวิตอยู่ตามที่พระเจ้าต้องการเพราะพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า และเช่นเดียวกันครับวันนี้คริสตชนของเราก็ต้องดำเนินชีวิตไปตามที่พระเยซูเจ้าต้องการเช่นเดียวกันเพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซู ข้อคำถามวันนี้ก็มีอยู่ว่า พระเยซูเจ้าทรงกระทำการอะไรและพระองค์ประสงค์ให้เราทำอะไร นั่นจะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกถูกทาง ชีวิตนิรันดร์นั้นหมายถึงชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าตลอดไป ชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นเมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้เราได้รอด เป็นผู้ช่วยให้รอดของเรา ในขณะนั้นเองครับชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นในตัวของเรา แต่อย่างไรก็ตามครับ เราต้องเผชิญกับความตายฝ่ายร่างกาย แต่เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้ง ร่างกายของเราจะเป็นขึ้นมาใหม่และมีชีวิตอยู่ตลอดไปเช่นเดียวกัน บทพระวรสารวันนี้ ได้ตรัสถึงการที่พระเยซูเจ้าบอกว่าคนตายจะได้ยินเสียงพระองค์ นั่นก็หมายความว่าพระองค์หมายถึงคนตายฝ่ายชีวิตฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณจะได้ยินจะได้เข้าใจและยอมรับพระองค์ เพราะฉะนั้นคนที่ยอมรับพระวาจาของพระเจ้าก็จะมีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและเป็นผู้สร้างชีวิต เพราะไม่มีชีวิตใดที่อยู่นอกเหนือจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นขณะนี้หรือในอนาคต ชีวิตที่อยู่ในเราเป็นของประทานจากพระองค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ